รางวัล
ไม่เพลงเนาะ
โอเคครับ
ว้าวเพลงค่ะ ไม่เป็นไรหรอกจะหนาจะตายจะแข็งเลย
ครับ
โอเคเริ่มเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
อ่าวัน
ับ
ครับ สวัสดีครับพี่
นี้มากวาดรางวัลอะไรไหมคะ Keng-น้ำปิง
ฮะ
มากวาดรางวัลอะไรกลับบ้านไหมคะวันนี้
รางวัลของทุกคนนะอ่
อ๋อ
ไม่กวาดไม่กวาดเรามาแบบชิมลางเฉยๆ
า
อ่ามีอะไรบ้างบอก
อะไรนี้
ครับผม
แฟนๆหน่อยสิ
ก็รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลของพวกเรานะครับ ทีมเขมจิราต้องรอด
ครับผม
กับรางวัลBest Noticeable นะครับ ก็คือแบบว่า ได้รับการแบบว่ามองเห็นรู้จักใดๆนะครับก็
ครับ
เป็นรางวัลแรกของพวกเราเลยแบบดีใจมากๆ
ใช
ไม่คิดไม่ฝันเกิน
่
นี่แค่ 5 คิวเองนะ
ฝันมากๆ
ก็มากวาดรางวัลแล้ว
ครับ
เขียนฝันข้างฝาสุดๆ
<laughs>
เขียนติดฝาบ้านว่าต้องได้สักรางวัล
ครับ
ลูกต้องทำให้ได้
เออ
บอกแม่ไว้จำได้เสมอครับ
แล้วรางวัลนี้จะไปอยู่ที่ไหน
ฮะก็ไปอยู่ที่ตู้ของดูมันดีฮะอ่า
อ๋อ เราของพี่เก่งเหรอคะ
ครับผม เก่งก็เป็น Rising Star ครับ ก็ ครับผม
เป็นยังไงคะ
ใช่
เป็นนักขับรถเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้น Diver
เรียกได้ว่าเขาเป็นคนมาแรงไงตอนนี้
ครับผม
เออ
ครับ
เออ
<laughs> ก็เขินๆนะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็เป็นกำลังใจในการทำงานมากๆ ทั้งสองรางวัลเลยคือเป็นกำลังใจในการทำงานของพี่ๆทีมหลังบ้านทุกคน พี่ๆนักแสดงไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ หรือส่วนไหนของ production ก็เป็นกำลังใจมากๆเลยครับในการทำงานครับผม
นี่ขนาดอย่างนี้แบบแฟนๆยังโหวตกันขนาดนี้
ครับ
ถ้าซีรีส์ on มันจะขนาดไหน
โอ้โห ก็ ครับผม
จริงๆ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณแทนพี่เก่งเพราะว่าของพี่เก่งเป็นการโหวตเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของกรรมการตัดสินก็
ครับ ครับ
ขอขอบคุณทาง Y Universe ครับที่แบบมองเห็น เพราะว่ากรรมการก็ได้ข่าวมาว่าแบบกรรมการมาจากแบบหลากหลายแบบ ท่านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลงความเห็นว่าให้เขมจิราต้องรอดได้รางวัลนี้เลยนะครับ ก็ พูดเลยแล้วกันว่าขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรามากเลยเนาะที่จะ
ใช่
เรียกว่าคิวที่เหลืออยู่อะครับมันต้องใช้กำลังใจใช้แรงเยอะมาก สิ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ทีมเขมจิราต้องรอดแบบ ตั้งใจยิ่งมากกว่าเดิม ตั้งใจที่ว่าตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่า
ครับ
มันทำให้เรารู้ว่ามีคนมองเห็น แล้วก็ให้คุณค่าในสิ่งที่เราทำไป ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ pilot 11 นาที แต่ว่ามันก็ได้รับการมองเห็นแล้วก็ได้รับการบอกต่อได้รับการแบบให้รางวัล ซึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนทำงานแบบพวกเราพี่ๆทีมกล้องทีมไฟ ทีมผู้กำกับทีมทุกทีมที่อยู่เบื้องหลังก็ น่าจะได้กำลังใจจากสิ่งนี้ไปเยอะมากก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยครับ
ครับ ครับและเก่งเก่งก็ขอเสริมอีกทีสองรางวัลนี้ก็ขอมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วย ครับผมก็ทุกคนน่าจะเป็นกำลังใจในการ ติดตามพวกเราเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือว่า ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อว่า รางวัลนี้จะเป็นตัวแทนที่ดี ของพวกเราครับผม
ครับแล้วก็อีกนิดนึงรางวัลมันชื่อว่ารางวัล Noticeable นะครับของเขมจิราต้องรอดก็ขอขอบคุณทุกแพลตฟอร์มพวกเราจะมีทีมช่วยเหลือพี่ๆที่น่ารักกับเราที่กระจายคือเอาไปตัดต่อเอาไปทำนู่นทำนี่เอาไปเผยแพร่ให้มันถูกมองเห็นมากขึ้นเปิดการมองเห็นให้กับสิ่งนี้ซึ่งเราจะไม่มีสิ่งนี้ไม่มีรางวัลนี้เลยถ้าแบบขาดความรักจากทุกคนไปขาดแรงกำลังที่แบบคุณนั่งตัดต่อกันเป็นวิต่อวิ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอานั้นมาใส่นี้เอาเพลงมาใส่อันนั้นอันนี้ทุกอย่างมีความหมายกับพวกเรามากอยากให้รู้ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของพวกคุณเหมือนกันครับ
อ่าสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้ คิวถ่ายทำที่เหลือของเขมจิราหน่อย
คิววันไหนครับ
อ่ารู้แล้วเหรอฮะ
มันมีอยู่
อ่
มันเดาได้เหรอค
แล้วมัน
า
รับ
มีอยู่แล้ว
จริงเหรอ ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเขมจิราคิวต่อไปนะครับก็ ฝากติดแฮชแท็กฝากส่งกำลังใจมาให้เราได้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าถึงวันที่พูดได้เดี๋ยวจะออกมาพูดนะครับผม <laughs> ว่าเป็นวันไหน
แต่ว่าปีหน้าเราได้ดูแน่นอน
ครับ
ปีหน้าได้ดูแน่นอนครับป๊าป๊าพูดแบบนั้น
ใช
ครับผม
่ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่เขาเรียกว่าให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เฝ้ารอคอยคิวต่อไปซึ่งมันน่าจะใกล้ๆนี้แหละครับและน่าจะมีอะไร
<laughs> ครับ
เร็วๆนี้แหละ
พิเศษเร็วๆนี้
ครับ
ก็บอกเลยว่าพอได้รางวัลปุ๊บ คือมันยิ่งอยากถ่ายทำละคือ
มันยิ่งอยากทำงาน
คือไฟมันมาเลยใช่ไหม
อยากออกไปกองเลยตอนเนี้ย คือเรียกรถตู้ไปที่กองถ่ายได้เลย
ได
ทำไมอ่ะ
้
ไปรอเอ้ยแล้วก็มีคนรอดูหมี่ไก่ฉีกอยู่หรือเปล่าครับ
อ่ะ <laughs>
ยังไงคะ
ได้รางวัลแล้วอาจจะได้มีไก่ฉีกแบบพิเศษหรือเปล่า
เมื่อไหร่ดีนะ
ให้พี่เก่งรอดูว่าจะได้เห็นไหมเนาะ
ครับผมก็ได้เห็นแน่นอนครับแต่เก่งขอดูตารางเวลาว่าวันไหนได้นะฮะเดี๋ยวเก่งบอกครับผม
เมื่อไหร่รอดู
ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีไก่ฉีกเองเนาะ
รอไปโอเค
เออเราก็รอได้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเราซื้อกินเองก็ได้
ได้ ได้
มันจะไม่อร่อยเท่าแบบฝีมือพี่อะดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูเนาะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
บ
ับ